ท่านนายก ปิยะ ปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งทันสมัย ให้ความคุ้มค่าและปราศจากมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ผมเองก็ เห็นว่า รถไฟเอามาทำอะไร มารับนักเรียนอาชีวะ พร้อมแล้ว นอกจากนั้นเราต้องมีสถานีชาร์จ ซึ่ง
คะองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง โดยมีท่านดรอภิชาติทองอยู่นะคะเป็นประธานในการส่งมอบ
ใช่แล้วครับ ถิ่นจากส่วนกลางนะครับในพื้นที่ของจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ท่านนายกของเราจะได้มีอากาศสดใสนะเอาไปใช้นะฮะกับคนที่จะนำร่องและก็จุดเริ่มต้นก่อนทั้งนั้นนะครับวัดอืม
ที่บริสุทธิ์ด้วยนะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีข่าวออก
ทองอยู่แล้วก็รวมถึงคุณสมศักดิ์พเนียงทองด้วย
คุณสมศักดิ์นะคะเดี๋ยวขอ
ด้านไหนฮะสามท่าน
อ่ะเดี๋ยวเราชมรถเลยนะคะ
อ๋อเอาละครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ทั้งสองคันเราขอไปชมทางด้านมีความคล่องตัวมากๆแล้วก็มีระบบความปลอดภัยครบครันวันนี้ก็มีกล้องรอบคันแบบสาม
ได้เลยครับ ชาร์จเนี่ยสามารถที่จะวิ่งสูงสุดได้ถึง
สองร้อยสามสิบกิโลเมตรนะคะโดยที่ชาร์จแค่หนึ่ง
โอ้โห นะครับผม ของสถานีชาร์จนะครับแล้วก็มีรถที่วันนี้นำมา แสดงให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับระหว่างนี้พี่ๆสื่อมวลชนความปลอดภัยและใช้งานง่ายรายละเอียดเล็กๆอย่างเช่นเนี่ยนะฮะบันไดก็จะเป็นแบบไม่ชันขึ้นลงง่ายที่ได้บอกไปข้างต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ประตูปิดประตูเปิดมีการแจ้งทั้งหมดเลยอัจฉริยะมากๆแล้วเนี่ยนะคะสองร้อยสามสิบกิโลถึงเวลาชาร์จเนี่ยนะคะคุณตังเราก็จะมีการติดตั้งนะคะระบบชาร์จ
เอ๊ะ นี่ไง อ่า ท่านนายกได้บอกไปเอามาใช้สำหรับรับเด็กนักเรียนนะครับหลังจากนี้อาจจะต่อยอดในการทำเป็นรถโดยสารจากพื้นที่ต่างๆ
สบายไหมคะ นะ ว่าแล้วไม่ได้ถ่ายเรานะให้เราถ่าย
เนาะ โอ้โห
ประตูปิดประตูเปิดมีการแจ้งทั้งหมดเลยอัจฉริยะมากๆไม่ได้ขับหรอนี่ก็จะมีตัวสแกนต่างๆนะคะหรือว่าตัวบัตรโดยสารต่างๆถ้าเกิดว่ามีเขาเรียก
เอ๊ะ นี่ไง อืม